ก็สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อยู่บ้าน อยากกิ๋นข้าวนึ่งงา วันนี้ผมจะตำข้าวนึ่งงา เป๋นบ่ฮู้ครับ ผมจะลองตำผ่อเนาะ ข้าวนึ่งงาครับ ครกนี่ก็ล้างสะอาดครับ เอาสก๊อตไบรท์ล้าง ล้างทั้งในทั้งนอก ล้างหื้อมันสะอาด ครก อันขั้นตอนแรกก็งาครับ ตักงา งาม่อน หนึ่งซ้อน สองซ้อน สามซ้อน สามซ้อนพอ สามซ้อน ตำก่อนครับ ตำหื้อมันละเอียดสักหน้อยครับ เอาเกลือใส่ครับ ระดับตี้สองก็เอาเกลือใส่ อย่าไปใส่หลายเลยครับ เค็ม ครึ่งซ้อน ครึ่งซ้อนชา ตำ ตำงาครับ อยากกิ๋นข้าวนึ่งงา ระดับต่อไปน้ำตาลใส่สักหน้อยครับ นี่น้ำตาลครับ น้ำตาลใส่ซ้อนชา จะลำบ่ลำฮู้เลย น้ำตาลก็จะหมด ซ้อนชานึ่งครับ วิธีตำงาครับ ใส่ซ้อนชานึ่ง สำคัญครกครับ ครกก็ล้างสะอาด อันมันจะสาบขี้ครกขี้หยังครับ แล้วก็ตำครับ ตำหื้อมันละเอียดครับ ข้าวนึ่งงาเขาอะ ตำบ่หื้อมันนั่นมาครับ หื้อมันละเอียดแต๊ๆ ครับ มันบ่ละเอียดมันบ่มัน อยากกินข้าวนึ่กงา ขลนครับ ขลนก่อน กวน กวน กวนให้มัน ตังลุ่มขึ้นตังบน มันจะบ่ละเอียด ต๋ามอีก แต่บางทีเปิ้นอาจจะเป๋นกว่าผมฮู้ละ กวน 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 มันบ่เข้ากั๋นครับ เกลือก็ไปเพราะเกลือ น้ำต๋าลพอไปเพราะน้ำต๋าล ข้าวนึ่กงา มันเป๋นมันครับ งาม่อน พอแล้วครับเนาะ ข้าวครับ เอาข้าวเหนียวไปเลย ข้าวเหนียวนะครับ กวาดข้าวเหนียวมา เนี่ย อุโมงค์เลย แบบอัวเลย นี่ครับ แบบอัวนี่แหละ งาใส่ครับ มันเข้ากั๋น อัว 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 แล้วก็ปั้น แล้วก็ มันจะเข้ากั๋นครับ ห่อบ่านี้ เข้าเลยห่อ <laughs> มือสะอาดแล้วล่ะ มือนี่ล้างอย่างดี เอาครับ ใส่ครกครับ ตำ ข้าวต๋ำงา ข้าวนึ่กงา พริก พริกครับ ต๋ำเหนียวๆ สักหน่อยครับ มันถึงลำ เอาข้าวเหนียวนะครับ บ่ดีเอาข้าวเจ้านะครับ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋น ปุ้นแหละ มันเป๋นสีเดียวกั๋นปุ้นแหละ งา 3 ซ้อน 3 ซ้อนโต๊ะ ข้าวปั้นนึ่ง ข้าวก็ประมาณ 10 บาท มันบ่ทันได้เข้าเลย ยังขาวๆ มีขาวๆ อยู่ มันเข้ากั๋นครับ เอามันเป๋นสีเดียวกั๋น เปลี่ยนๆ ก็ลองไปเยียะผ่อเด้อ ข้าวนึ่กงา ข้าวอั่วงาต๋ำ งามันจะมัน งา จะไปเอางาดำมาต๋ำเด้อ มันบ่ดีต๋ำเด้อ งาดำ มันเป๋นงาม่อน งาต๋ำโดยเฉพาะ เกือบเข้าแล้วครับ เกือบละ เกือบละ รถคนตังใต้ขึ้นก่อน มันติดครก ตั้งใจ๋ต๋ำเสียก่อน เป๋นต๋าลำแต๊ ข้าวมันต้องนึ่งใหม่ๆ สุกใหม่ๆ มันถึงจะเหลียกเร็ว อันนี้มันจะเป๋นข้าวเย็นไปแล้วต๋อนนี้ บ่ายโมง มันต้องนึ่งสุกใหม่ๆ เอามาต๋ำ มันเป๋นข้าวเย็น มันลงแรงหลาย มันต้องลงแฮง ต๋ำ มันเป๋นเม็ด มันบ่เข้ากั๋น กิ๋นผ่อก่อน หวานๆ เค็มๆ อร่อย ลำ แซ่บ โน อยู่นี่หมด ตำงาผสมน้ำตาลสักหน่อย หวานๆ สักหน่อย หวาน จะไปหื้อหวานหลาย รสชาติมันจะโหน แซ่บ ลำ ครบรสอยู่นี่แหละ จะไปใส่ผงชูรสได้เลย พอแล้วครับ เรียกว่าหาจานดีกว่า โอ้ เนี่ย ข้าวนึ่กงา เข้าแล้วบัดนี้ มาครับ มากิ๋นด้วยกั๋น เปื้อนๆ ข้าวนึ่กงา ข้าวนึ่กงา เนี่ย ครับ มาครับ มาเลย โอ้ รสกลมกล่อม หวานๆ หน่อย หื้อได้ปาก ปากบ่ได้เลย มันลำ แซ่บ น้ำอยู่ใกล้ๆ กั๋วแก้น <laughs> ข้าวจ๋ำมันเหนียวๆ สุดยอด น้ำก่อน ข้าวนึ่กงา ลำขนาดเลย เปิ้นลองเอาไปเยียะผ่อเด้อ ใส่น้ำตาลสักหน่อย เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ คลิปต่อไปจะทำกับข้าวหื้อผ่ออีก แต่ยังบ่ฮู้จักเยียะหยัง คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอหื้อปี๋ใหม่ ขอให้สุขภาพเพื่อนๆ แข็งแรงครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจ๋น ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนครับ